โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กำแพงเมืองฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นคลองเหมือน จะเป็นคลองคูเมืองเหมือนเดิมนะครับ ยาวมาว่าประมาณ สี่ห้าโลแล้วล่ะที่วิ่งมานะครับ ฝั่งตรงโน้นก็จะเป็นเกาะนะครับ คล้ายๆว่าเป็น เป็นเกาะเป็นป้อมปราการในสมัยก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านหรือว่าทหารนะครับ เข้าไปอยู่ เป็นยามคอยเหตุหรือเพื่อจะเตือนว่าข้างหน้านั้นมีข้าศึกหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ข้าศึกถ้าเข้ามาก็จะต้องข้ามคลองตรงนี้นะครับ ข้ามห้วยตรงนี้นะครับ คลองนี้ก็กว้างประมาณสักยี่สิบเมตรหรือสามสิบเมตรประมาณนี้นะครับ ก็จะกันข้าศึกได้พอสมควรนะครับ ถ้าสมมติว่ามีข้าศึกนะครับในสมัยก่อนนะครับ หลังจากที่ข้ามคลองเข้ามาแล้ว ก็จะมาเจอกับ กำแพงเมืองนะครับ ที่ เขาล้อมล้อมเมืองไว้ในสมัยก่อนนะครับ สมัยนี้มันก็พังไปแล้วนะครับ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ ก็สวยนิดนึง ก็เลยมาถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ด้านในโน่นก็จะเป็นเมืองเก่าสมัยก่อนนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ